พูดทำไมเนี่ยเดี๋ยวเจ้าก็ลูกก็ตัดหัวมึงหรอก
ตัดหัวก็ดีดีคนจะได้ตีหัวไม่ถูก
มันเป็นพยานให้ลูกกูนะ
ครับ
มั่นใจไหมเนี่ย
รับรองลองถ้าฆ่ามาสักคนนะไม่ตายก็ติดคุก
เฮ้ยมั่นใจหน่อยสิ
เออ
พระองค์ท่านรับสั่ง
ไม่ตายหรอกรับรองสนุก
เออไปเข้าไป
เสียงอะไรดังอยู่ข้างหน้า
ไม่รู้พี่ยังอ่ะ
อืม
ไป
อ๋อ ใช่ไหม มันจะ
เดี๋ยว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 มึงกระทืบเท้าทำไม
เขาเรียกว่าตวาดป่าหิมพานต์กันประมา
พระองค์ท่านไม่มาสักทีมันไม่มีหรอกพยองพยานอะไรก็เห็นเห็นกันอยู่ใช่ไหมไม่รู้
มาแล้วพระยาค่ะ
โอ้โห
อยู่พระหัตถ์ด้านซ้ายพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
ดีมาก
โดนหน้ากู
เจ้าเป็น เฮ้ย นี่ หัวจดตีนตีนจดหัว
หัวอยู่ที่
กูจำมึงได้นี่วะ
อะไร
มึงเป็นคนร้ายหาจับตัวมัน
เดี๋ยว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 
เฮ้ยจับตัวมัน
เอ้ยเอ้ยถ้าเกิดใครทำกิริยาไม่น่าไว้วางใจแล้วแล้วก็เราจะถือว่าบุคคลผู้นั้นจะพยายามฆ่าพยานปิดปาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย มึงมีความผิดติดตัวต้องถูกจับ
ถูกจับเรื่องอะไรพระเจ้าค่ะ
อ้าวก็มึงสมรู้ร่วมคิดในการฆ่าคนตายกับไอ้แผนแล้วที่สำคัญเลย มึงหนีการจับกุมเจ้าหน้าที่
สมรู้ร่วมคิดกันฆ่าคนตาย
ถูก
หนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่
ใช่
ถ้าอย่างนั้นกระหม่อมฉันขอจับตัวเองนะติดคุกสามเดือน
เฮ้ย บ้านเมืองมีขื่อมีแปรคนทำผิดต้องให้ศาลตัดสิน
กระหม่อมฉันไม่ยอมให้ใครมาตัดสินคดีความของกระหม่อมฉันหรอกเพราะจะ
ทำไม
ว่าถ้าเกิดคนอื่นมาตัดสินคดีความของกระหม่อมฉันเดี๋ยวคนอื่นก็กินเงินเรา
เฮ้ย มึงพูดถึงใครเนี่ย
ใครเป็นคนตัดสินคดีของไอ้แผนล่ะ
อ้าวจะมีใครล่ะนอกจากกูพระเจ้าเสือไทยตัดสินเอง
ใคร ก็พระองค์อะไรกินเงิน
เฮ้ย ปากดีนะกูหัวขาดได้ไงวะ มึงว่ากูกินเงินจังเลยมึงมาทำไมเนี่ย
ก็หม่อมฉันมาเป็นพยานพระเจ้าค่ะ
เป็นพยานให้แผน
พระเจ้าค่ะ
รู้ว่าไอ้แผนไม่ผิด
รู้
มึงแน่ใจนะ
แน่นอน
ถ้าไอ้แผนผิดมึงตายด้วย
ได้เลย
อ้าวกูจะให้โอกาสมึงเฮ้ยมึงชื่ออะไร
เชื่อผม
บ้านอยู่ที่ไหน
ปราสาทสำเรือน
มีพ่อไหม
ไม่มี
แม่ล่ะ
ตายแล้ว
มีเมียหรือยัง
ยังไม่เคยตกถึงท้อง
เฮ้ย
เขากินกันยังไงเมียเนี่ย
เขากินที่ไหนเราไม่ได้กิน ไม่เคยมีจริงอ่ะ
เขามียังไงเนี่ยต้องถามคนมีซะหน่อย
เอ้นี่กูก็ไม่รู้กูไม่เคยผ่านเหมือนกันนะ
อ้าว
น่าเป็นไร น่าเป็นไรกูกษัตริย์เสือไทยกูเป็นคนโสด
หน้า พระเจ้าค่ะ
มีแต่นางสนมเต็มไปหมด
อ๋อเล่นเล่นไปเรื่อย
อืม
แล้วได้
เฮ้ยกระต่ายมีขาวะ
สองขาพระเจ้าค่ะ
แน่ ปัญญาอ่อนแล้ว
อะไร
กระต่ายที่ไหนมีสองขา
กระต่ายขูดมะพร้าวในครัวนั่นไงเรา
มึงนี่บ้าไปใหญ่แล้วนะ
บ้าตรงไหนเนี่ย
นี่ที่กูตั้งคำถามเนี่ยกูหมายถึงว่ากระต่ายไอ้กระต่ายที่มีชีวิตอยู่ในป่าเนี่ย
เอาเอาแล้วถ้าเกิดก็
ไอ้เป็นตัวตัวเนี่ย
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่ากระหม่อมฉันเนี่ยไปบอกว่ากระต่ายสี่ขาที่อยู่ในป่า
เออ
และพงแกล้งออกคำถามกระต่ายที่ขูดมะพร้าวในครัวว่าไงล่ะเอออย่าเหลี่ยมกันนักอย่าเหลี่ยมกันนัก
เอา ถึงว่าจะเป็นคนบ้านนอกไอ้นี่หัวแหลมไม่ใช่เล่น
เอามาแหลมแต่หัวอย่างอื่นก็แหลมด้วย
เฮ้ย พูดถึงอะไรอ่ะ
สติปัญญา
มึงก็ใช้ได้เหมือนกันนี่หว่าเอางี้ถ้าอย่างนั้น มึงเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดมาเลยนะว่ามึงรู้เห็นยังไงโดยที่กูไม่ต้องซัก
อ๋อโดนสองขาเข้าไปไม่ซักเลยเลย
มึงจะเป็นพยานไหมเนี่ย
ได้
มีอะไรว่าไป
หม่อมฉันจะเล่าเลยนะ
เออ
เมื่อวันเหตุเนี่ยเป็นวันลอยกระทงลอยกระทงเนี่ยเป็นงานประจำเดือน
ถูกต้อง เฮ้ย งานประจำปี
ประจำเดือน
งานประจำปีเอาที่ไหนมาวะ
ลอยกระทงลอยเดือนไหน
เดือนสิบสอง
เดือนสิบลอยไหม
ไม่ลอย
เดือนสิบเอ็ดลอยไหม
มันยังไม่ถึง
ก็เป็นงานประจำเดือนสิบสอง
อืมเขาเปลี่ยนละใหม่แล้วเหรอ
อ่า
เออเออว่าไปว่าไป
โอ้พระเจ้าของท่านเนี่ยเสด็จไปประทานในงาน
ถูกต้อง
เพื่อจะเอาใบตองเนี่ยลงไปแช่น้ำ
เฮ้ย
เอาอีกแล้ว
กูเอากระทงไปลอย ไปแช่ทำไมเราไม่ใช่ซักผ้ามึงบ้าเปล่า
กระทงทำจากอะไร
ทำจากใบตอง
ลอยไปแล้วเก็บขึ้นมาไหม
เก็บทำไมเราปล่อยก็ปล่อยไปเลย
น่ะมันก็แช่อยู่ในนั้นนั่นแหละ
เขามันจมดิ่งลงไปเลย
อ่ามันก็จมไปเลย
เอาออกกูผิดเอาว่าไปว่าไป
พระเจ้าข้าพระองค์ท่านเนี่ยเสด็จไปเป็นประธานงานทุกคนเนี่ยห้ามพกมีดเล่มเข็มอันเข้าไปในงาน
เออถูก ถูกต้อง
อ่ะก็หม่อมฉันเนี่ยก็ดาพ่อพญาเดชาไปเที่ยวงานกันในในแผนไประหว่างกลางทางได้ยินเสียงผู้หญิงร้องช่วยด้วยอ่ะช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยกูไม่อยากมาจับกระเป๋าทำไมไอ้บ้ามึงออกไปอย่างนี้นะผมฉันได้ยินเสียงนั้นจึงบอกไงเฮ้ยไอ้แผนเสียงผู้หญิงนี่ไอ้ไอ้แผนบอกเอองั้นหม่อมฉันบอกว่างั้นเราวิ่งไปดูกันไหมไอ้แผนบอกเออเราสองคนก็วิ่งกันไปเลย
อืม อะไรวะ เออวิ่งเออเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแกเราวิ่งตามจับตัว นั่นไง ออกพยา
เอาพี่ค่ะ
มันหนีไปนู่นแล้ว
เออ
นี่บอกไว้ใจได้ไง
อาอาอาจจะไป
นี่ท่านมีความผิดติดตัวด้วยนะ
เข้าห้องน้ำก็ได้
เดี๋ยวท่านมันไม่กลับมาท่านเอา
เดี๋ยวเอามามามาแล้วพี่ค่ะพระบาท
เฮ้ย
มาแล้วพี่ค่ะ
อ๋อ อะไรเลย แล้วทีนี้เด็กจะอะไรอะไรอะไร
มามามา
อะไรมันจะมาจับกูเหรออะไร
เข้าคุกเลย ก็มึงหนีกูทำไมเล่า
กูไม่ได้หนี
แล้วมึงวิ่งทำไม
กูทำบทประกอบพยานเขา
อะไรนะ มึงวิ่งรอบๆมึงทำบทประกอบ
อย่าเจอ
โอ้โหไอ้ไอ้บ้ามึงจะวิ่งทำไมเล่ามึงพูดเดี๋ยวกูจินตนาการภาพได้
ยังไม่รู้ว่าวิ่งจริงอ่ะ
มึงวิ่งเนี่ยทหารวิ่งตามเป็นแถวเลยเนี่ย
นั่งลงเลย
มึงบ้าหรือกูบ้องวะ ฮะมึงมึงไม่ต้องวิ่งนะมึงเล่าตรงนี้เดี๋ยวกูเออกูจินตนาการภาพได้
ได้ ได้จ้ะค่ะผมจะก็วิ่งตามมาดิวิ่งตามมาอะไปไอ้แสนลาวีอะเขาลำปกปั้มนางหลวง
เออไม่ต้องวิ่งแล้ว เออ ไอเนี่ยนะ
ไอ้แสนลาวีเลยเขาก็ลำปกปั้มนางหลวงกลับนางหลวงกลับปั๊ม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 นางก็หลุดกำลังจะเสียท่านะตบหน้าแสนลาวีเปี้ย
เออ จะเสียท่าแล้ว ตบหน้าแสนละวี
โอ้โห จะมาเซฟ
เอ้ยมีใครเป็นไรเนี่ย
ไอ้ไอ้แสนลาวีถูกตบล้มลง
ไอเนี่ยนะถูกตบ
ถูกตบล้มลง
แล้วไงต่อ
ไอ้แสนลาวีลุกขึ้นมาได้คำรามในลำคอ
อืม
ยังกลับมึงตบหน้ากูวันนี้มึงจะต้องตายไอ้แสนลาวีชักมีดเอาจากใช้พกแป๊บ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มีดอะไรของมึงชักดังแป๊บ
มีด
มีดพกชักดังแป๊บเลย
ใช่พระเจ้าค่ะ
สั้นยาวขนาดไหนวะ
ทั้งต้นทั้งด้ามเนี่ยคืบกว่า
โอ้เอาว่าไปว่าไป
ไอ้แสนเราวีก็วิ่งตามนางขหลวงกลับไป
เออ
หม่อมฉันเห็นแล้วล่ะว่ามันชักมีดนะจะท่าทางไม่ดีแน่ละเพราะว่าเป็นความผิดด้วยอ่ะว่าเพราะว่าพระองค์สั่งห้ามนี่ว่าหม่อมฉันไม่รู้ทำก็วิ่งตามไปดู
ชักแล้ว อ่า เออ ไปดู
วิ่งตามไปดู ไอ้แสนเราวีพอมาถึงนางขหลวงกาบปุ๊บไปผูพรำลำเพลงนะเอาใช้มีดเนี่ยแทงนางขหลวงกาบจ้า
เออ จ้าโอ้โหแทง
โอ้โห
เออหายดูหนังเกาหลีมากไปปะเนี่ย นะมึงนี่ติดครึ่งสมองนะนี่ใครเป็นไรเนี่ย
นางขหลวงกาบถูกแทงล้มลง
เออกูนึกว่าแผ่นเดียวกับไอ้แชมป์อีก
อันนั้นหนังฆาตกรรม
โอ้มันล้อขนาดนี้เลย
ไอ้คนร้ายมันมีไอ้อะไรนะอาวุธร้าย
ถึงไหนแล้ว เอาพูดอะไรของมึงดังอย่างนั้น
อะไรของมึงเนี่ย
อาวุธ
เออ
หาย
เพื่อน
ถึงแต่ละวีอ่ะอังกาถูกแทง
ถูกแทงล้มไอ้แต่เรามีแทงแล้วเนี่ยเขาไม่รู้ทำไงใช่ไหมล่ะ
เออ ทำไงต่อ
มันวิ่งหนีเลย
ไปเลย
มันวิ่งหนีไปเลยปั๊บทีนี้เนี่ยมันมันมันอยู่คนเดียวเลยหม่อมฉันวิ่งมาถึงเนี่ยไอ้แผนเว้ยมึงไม่ต้องตามหรอกกูจำมันได้ไอ้แผนเล่าวีแน่นอนหม่อมฉันก็เห็นเฮ้ยไอ้แผนเล่าไอ้ไอ้แผนด้วยผู้หญิงถูกแทงเราจะแทงมีดขา
คนเดียวแล้ว เออ ความจำดี เออ
หม่อมฉันแผนมึงชักมีดออกเลย
เออ
ช่วยผู้หญิงไว้
น่ะ
พอชักมีดออกปุ๊บตำรวจทุ่มตัวแผนเลย
เฮ้ย ใครจับเพื่อนมึง
ตำรวจ
กูให้อีกรอบ
ลำตรวจ
แน่ ตำรวจตำรวจ
ก็ตำรวจก็ถูกแล้วอ่ะ
มึงมึงเห็นชัดเลยนะ
เห็นเลยอ่ะ
แล้วตำรวจแต่งตัวยังไง
อ้าวตำรวจก็ใส่กางเกงขายาวสีกากีนะใส่เสื้อแขนยาวสีกากี
เออ
มีหมวกหน้าบอกมีตาพิทักษ์สันติราษฎร์ถูกบนบ่ามีดาวหกเม็ด
อ่า แน่ อันนี้ผิดแล้ว
ถูก
ตำรวจเขามีแค่สามเม็ด
หก
สาม
ยังไงยังไง
มึงจะหกยังไงก็ร้อยตีหนึ่ง
ถูก
ร้อยโทสองร้อยเอกสามอีกสูงสุดแล้วอีกสามมาจากไหนอ่ะ
อ้าวเขาติดสองข้างไม่หกเม็ดไง สามสามหก
ไอ้ที่ไปสามสามหก สามสามเก้ามึงมึงนับยังไงอ่ะ มึงนี่ปไปใหญ่แล้วเนี่ย
อ้าวเนี่ยสามสามเป็นหก
อ๋อสองข้างเออกูผิดกูผิดกูขอโทษ
จ้า
แต่มึงก็ยังผิดอยู่ดี
อะไรอะผิดอะไร
อ่ะตำรวจจับเพื่อนมึงแล้วมึงหายไปไหน
เอาก็บอกฉันด้วยความรักเพื่อนเป็นห่วงเพื่อนเนี่ยมาจากบ้านนอกด้วยกันเนี่ยว่ะไม่เคยโดนจับมาก่อนเนี่ย
เออ อ่ะใช่
ก็ไม่รู้ทำไงอะหนีมาก่อนหนีมาก่อนปุ๊บเนี่ยมันดูหน้าดูหลังแล้วพอควักตกใจกระโดดเข้าไปในร้านกาแฟเหยียบแก้วแตกไปสองโหล
อ๋อ โอ้โห อ้าว มึงให้ความเท็จแล้ว
เพชรตรงไหนไปแล้วค่ะ
แล้วมึงลองลองดูดูดูขาดิอ่ะข้างนี้ข้างนี้ อ่ะมึงให้ความเท็จ
เพชรตรงไหน
มึงไปเหยียบแก้วแตกสองโหลในร้านกาแฟถูกไหม
อ่ะ
คนเราเหยียบแก้วแตกเนี่ยแก้วต้องบาดขามึงต้องเป็นแผลเป็นหนองเหวอะหวางจะมายืนที่นี่ยังไง
อ้าวก็มันจะบาดได้ยังไงแล้วมันแก้พลาสติก ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
แก้วพลาสติก
แก้วพลาสติก
มึงดวงดีจังวะ
ใช่
แต่มึงก็ผิดอยู่ดีอะ
ผิดอะไรอ่ะ
มึง มึงบอกว่าไงตำรวจจับเพื่อนมึง
พระเจ้าค่ะ
ตำรวจจับเพื่อนมึงที่ไหนอะ
แล้วใครจับ
ฮะ กูพระเจ้าเสือไทยจับด้วยมือของกูเอง มึงเนี่ยให้ความเท็จ
เอาเหรอ
ติดคุก
ก็พระองค์แหละเป็นคนจับ
อ้าว ก็เมื่อกี้มึงบอกว่าตำรวจจับเขาได้ยินกันหมดเนี่ย
ก็ที่กระหม่อมฉันบอกว่าตำรวจจับเนี่ยเป็นการกระทุ้งขาว กระทุ้งขาวเนี่ยเพราะกระหม่อมฉันเนี่ยไม่รู้ว่าใครเป็นใครใช่ไหมล่ะเพราะว่าตำรวจเนี่ยเขามีหน้าที่จับอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมกระหม่อมฉันก็บอกจับเขาไปก่อนพระองค์มาบอกตอนหลังว่าพระองค์เป็นคนจับก็แสดงว่าพระองค์น่ะเป็นคนจับ
เออ โอ้มึงจะทำให้กูพูดออกมาว่ากูเป็นคนทำ
งั้นแซ่
กระทุ้งขาว
งั้นแซ่
โอ้โหมึงนี่จริงๆนะมึงสุดยอด
นั่นแหละ
แล้วมีอะไรอีกไหม
ก็พระองค์ก็ลองนึกดูสิพระเจ้าค่ะคนที่มันฆ่าคนตายใครจะนั่งเฝ้าศพเพื่อรอตำรวจมาจับมันไปติดคุกใช่ไหมล่ะคนที่มันขับรถชนคนตายสิบศพยี่สิบศพไอ้ใครมันจะมานั่งอยู่ในรถ
ถูก อ่ะ หนี
มันก็ถ้าเกิดมันยังรู้สึกตัวมันก็ขับรถหนี
ก็ต้องไป
นี่เรามันพอจะเห็นแก่เงินแก่ทอง
เฮ้ย มึงนี่ซักดีไหมเนี่ย เอางี้ กูตัดสินใจเลยมึงว่ากูดีนะ ถ้ากูให้มึงเป็นตุลาการตัดสิน คดีไอ้แผนมึงเป็นได้ไหม เนี่ยมึงมึงเป็นพระเจ้าเสือไทยเนี่ย
นี่ต้องทำ ต้องทำตัวกัน
มึงต้องทำก็คือมึงต้องเป็นพระเจ้าเสือไทยใช่ไหมมึงต้องมานั่งตรงนี้
อ่ะฮะ
นั่งให้สง่าเลยนะ
อ่า
และพระเจ้าเสือไทยต้องมีพระแสงในมือ
อ๋อมีถ้า
มึงมึง
มีนี่นี่คือใหญ่
เนี่ยไอเนี่ยถ้ามีเนี่ยคือเป็นเจ้าเลย
จริงมั้ยน่ะ
จริงมึงทำได้ไหม
ไม่ ไม่ต้องมีทุนเท่าไหร่แล้วนะ
ไม่ต้อง
มีนี่อันเดียวจบเลยนะ ได้
เจ้าอะไรวะเนี่ยเจ้าเมืองไม่ใช่เจ้าป๊อกเด้ง
นั่นเซ่มา
มึงทำได้ไหม
มาเซ่
งั้นกูมอบให้
พระเจ้า
ผม
เออ
พระองค์ท่าน
ลองดูลองดู
ไม่ใช่วงมาเข้าฉันก่อนผมมันเป็นไม่ได้หรอกไอ้นี่มันมาจากบ้าน
ไว้ใจได้นะ
โอ้ปาก
นอก ผมขาหน่อย
มันไว้ใจได้นะองค์พญา
สงบดาบของเจ้าเอาไว้
เออ
ปากเพียค่ะ
ตอนนี้เราพระเจ้าเสือไทยได้เป็นตุลาการตัดสินคดีความของนายแผนทำร้ายนางขหลวงกลับถึงแก่ชีวิต ใคร
ฉาฉานดี
ที่ไม่เกี่ยวข้อง ขอให้ลงซะดีๆ
อย่างนี้อยู่ศาลได้นะตัดสินเฮ้ยเฮ้ยรีบรีบว่าไปกูนั่งฟังอยู่
ก็ลงไปดิ
ออกพญาไปนั่งล่างฟังเขา
พี่ค่ะ
เออดีมาก
เหมือนผีอะไม่รู้ตัว
เฮ้ยว่าไป
ก็ลงไปสิ
ไอ้แสนละวี
เฮ้ยค่ะ
ไปนั่งล่าง
เราด้วยก้าว
ฝังทาง ราชทูตเขา เอ้าว่าไป
ก็ลงไปดิ
เหลือใครอ่ะ หมดแล้ว
พระเจ้าเสือไทยนั่งไหน
อ้าวมึงไม่ฟังเลยพระเจ้าเสือไทยนั่งบัลลังก์ตรงนี้
พระเจ้าเสือไทยต้องมีอะไร
มีพระแสงเป็นสิ่งสำคัญเลย
พระเจ้าเสือไทยต้องนั่งบนบัลลังก์แห่งนี้
ถูก
พระเจ้าเสือไทยต้องมีพระแสง
อ่ะ
เอาละองค์นี้มีองค์นี้ไม่มีลงซะดีๆ อย่าให้มีน้ำโห
เอา มึงไล่กูเนี่ย
เอาแน่นอน
โอ้แม่งเอาแล้วไง อ่ะเชิญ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 เดี๋ยวอยู่ข้างล่างก่อน เอามีอะไรว่าไปเลยท่าน
แสนลาวี แสนลาวีเจ้าเอ๋ย
พะยะค่ะ
น้อมคำนับต่อข้า รับคำสั่งจากข้าเพียงผู้เดียว